อันเลื่อนลงมาหน่อยก็แล้วกัน อันเลื่อนลงมาหน่อยแบบนี้ อ่า แบบนี้คืออันโอเคแล้ว ยางเนี่ยอันเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นตัวยางปียี่สิบสองของดันล็อปเอื้อมมือเข้าไปหยิบของที่อยู่ในตำแหน่งห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้ ล้อแม็กก็คือจะเป็นตัวยางอะไหล่สำรอง ถ้าเกิดเราปิดประตูไม่สนิทเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนเราบอกแบบนี้ แล้วอยู่ๆเราต้องการที่จะถอยหลังเนี่ย ตัวม่านบังแดดมันจะลดลงแบบโดยอัตโนมัติเห็นไหมฮะ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมอั๋นเองนะครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักของอันทุกท่านด้วย เดี๋ยววันนี้นะฮะ อันจะแนะนำสำหรับ Accord จี เก้า ตัวก่อน Minor Change เราจะเอาแบบรายละเอียดชัดเจนทุกอนูของตัวรถทีเดียวกันในคลิปนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ หนึ่งเลยถามว่าทำไมตัว Accord จี เก้า คันนี้เป็นปี สิบห้า นะครับ แต่ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ ทำไมถึงยังเอามาขายอยู่ในปีปัจจุบันตอนนี้ หนึ่ง รถเนี่ยมันยังเป็นตัวรถที่ใช้ดีอยู่มากๆนะครับ สอง ราคาจับต้องได้เหมือนกับซีดานปกติทั่วไปในเกรดแบบระดับ B segment เลยนะ อันนี้คือเรื่องจริง สาม นั่นคือในส่วนของการใช้งานในชีวิตประจำวัน อันว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ใครที่อยากจะลองมาสัมผัสกับรถในระดับแบบคลาส luxury ที่มันมีอะไรมากขึ้นกว่ารถทั่วไปที่ไม่มีในตัว Accord เนี่ยมันมีก็ลองมาสัมผัสดูกับในคลิปนี้ และลองมาทดลองขับที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบห้า จี เก้า นะครับ แต่ก่อนเนี่ยนะอันก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าอันอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ในเรื่องตัวรูปร่างหน้าตานะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตอนนี้เอาแบบประเด็นตรงๆเลยนี่คือตัว จี เก้า แต่มันจะเป็น จี เก้า ก่อนตัว Minor Change ซึ่งถ้าเกิดอย่าง จี เก้า เนี่ยตัวเดิมเนี่ยไฟมันจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบนี้ แต่ก็จะมี Daytime Running Light มาให้ นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว จี เก้า ก่อนตัวรุ่นปรับปรุง เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างตัวรุ่นปรับปรุงเนี่ยไฟมันจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาสองตัวก่อน อี แอล เนี่ย สองจุดศูนย์ อี แอล เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาสองตัวนะ หนึ่ง นั่นคือตัว อี แอล ธรรมดา สอง นั่นคือตัว อี แอล Navigator ส่วนที่เหลือหลังจากตัว อี แอล Navigator เนี่ยก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ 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 อ่า Navigator สองจุดสี่ อ่า ตัวเป็น Tech นะครับ แล้วก็ขยับกลายมาเป็นตัว Hybrid สองจุดศูนย์ Hybrid ธรรมดา สองจุดศูนย์ Hybrid Tech โอ้โห รุ่นย่อยมันเยอะมากนะครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่างงหรือว่าสับสนกันนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราไล่ระดับกันดีๆเนี่ย มันก็จะมีแบ่งเกรดของมันมาเองอยู่แล้ว คือเอาง่ายๆครับ ตัวท็อปนั่นคือมี Navigator นะครับ แต่ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปเนี่ย ประมาณสักปี สิบห้ ปี สิบหก ในส่วนของตัวรุ่นนี้ราคาประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท ตีซะว่าล้านสามมีทอน นะครับ เหมือนกับซื้อบ้านได้หลังหนึ่งอะถ้าเกิดยังเป็นในสมัยก่อนหน้านี้นะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยในยุคก่อนหน้านี้คือต้องมีกำลังทรัพย์เยอะกว่าปกติแน่นอน ถูกต้องไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวอันจะมาเน้นตัวรถแล้ว กระจังหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นในลักษณะของตัว ยู เป็นแบบโครเมียม แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีการติดตัวสเกิร์ตรอบคันมาให้แบบนี้ แต่มงตัดหมอกมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ สำหรับตัวรถเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่หลายคนกังวลกันนะ เพราะว่ามันเป็นสีดำไม่ใช่เป็นตัวสีขาว ส่วนใหญ่เขาจะหลีกเลี่ยงกับตัวรถสีนี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างริ้วรอยอาจจะมีการเกิดอะไรแบบนี้มันจะเห็นได้แบบชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยได้มีการเก็บรายละเอียด ปรับสภาพ เก็บความสวยงามหมดแล้วรอบคันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สองจุดศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดในขุมกำลังของ Honda เนี่ยนะ อันนี้เป็นโช้คฝากระโปรงมาให้นะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็เป็นโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับ ตัวนี้นะ สองจุดศูนย์ นะครับ จะให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า กับแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่เราต้องมีการเช็คและก็ตรวจสอบรายละเอียดนั่นคือตัวแบตเตอรี่ เห็นไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถปี สิบห้า ปี สิบหก ยังเป็นตัวแบตเตอรี่ของเดิมอยู่ ปัจจุบันตอนนี้ปีอะไรครับ สองพันยี่สิบห้า มันก็ไม่ไหวนะ มันก็ไม่ไหวนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย สำหรับส่วนของสภาพรถเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ารถเคยมีการใช้งานมานะครับ คันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูโดยสภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเน้นไปในเรื่องตัวทางโครงสร้างนี่ โครงสร้างเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวค้ำโช้คมาให้นะครับ อันนี้คือของเดิมนะ ไม่ใช่เป็นตัวของติดตั้งเพิ่มหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมอะไรอย่างแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยอาจจะมีรอยซีดบ้าง อันนี้คือมันเห็นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นตัวรอยซีด เพราะมันโดนความร้อนมานานมันก็อาจจะเกิดการซีดได้ หรืออาจจะเกิดการแข็งได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูโครงสร้างเสร็จแล้วนะ เราต้องดูตัวนี้ด้วย นั่นคือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ในระดับปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นยังไงนี่ เอาแบบง่ายๆเลย ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมา ถ้าเกิดอันดึงตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันมีเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าตัวไส้ในของเครื่องยนต์ Accord ตัวนี้มีปัญหาแน่นอน อันนี้คือชัดเจนนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดอย่างเราดูในส่วนของตัวฝาเครื่องเนี่ย มันจะเป็นตัวสีด้าน มีเศษนงเศษน้ำนิดๆหน่อยๆมันก็จะเห็นกันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ อันนี้อันต้องพยายามเช็คให้มันแบบค่อนข้างชัวร์มากที่สุด เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ในกรณีที่คุณลูกค้าดูจากคลิปแล้วมาดูตัวตัวจริงเนี่ย แล้วมาทำแบบที่อันทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันมีเศษน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไง มันจะทำยังไงฮะ มัน มัน มันเกิดความรู้สึกอย่างแรกแน่นอนว่าแบบ fail เพราะว่าแบบเฮ้ยอันทำไมแกบอกในคลิปแบบนี้ แต่ทำไมพอพี่มาดูแล้วเป็นแบบนี้ มันเกิดการ fail ขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้อันค่อนข้างที่จะระมัดระวังและก็ซีเรียสเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการตรวจสอบ เราไม่ได้มีการเช็ครายละเอียด เอามาพูดเป็นแบบในรายละเอียดแบบชัดเจนอย่างในคลิปแบบอย่างนี้ มันพูดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวด้านหน้า ใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับ คราวนี้คืออันอยากให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง ถ้าเกิดถามว่าระหว่าง G จี เจ็ด ไอตัว Accord ปาวานน่ะกับ จี แปด แล้วก็มาเป็น จี เก้า ก่อน Minor Change เนี่ย ตัวไหนน่าซื้อสุด อันก็ต้องแนะนำเป็นตัว จี เก้า เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง จี แปด เนี่ย รูปทรงหน้าตาตัวรถคือมันยังเป็นตัวรถคนแก่อยู่ จี เจ็ด เนี่ย body มันเนี่ยก็จะออกในทรงซีดานที่มันเล็กจนเกินไป แต่ไม่ใช่ว่ามันสองรุ่นนี้ไม่สวยนะ แต่ถ้าเกิดเราเอาแบบในทรงวัยรุ่นขึ้นมา ทันสมัยขึ้นมา ดูดีขึ้นมา ก็ต้องเป็น จี เก้า มันจบกว่านะครับ ตัวล้อเนี่ย เป็นล้อแม็กอลลอยของเดิม ตัวนี้นะฮะ แต่ยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นตัวยางปียี่สิบสองของดันลอปนะครับสำหรับตัวรุ่นเดิมเนี่ยล้อมันจะเป็นสีแบบสีบรอนซ์สีเดียวเลย ไม่มีการทำมาเป็นทูทง two-tone อะไรอย่างแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิส ข้างหลังก็จะเป็นตัวดิสนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะมีการใส่ไฟเลี้ยวในตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ อุปกรณ์ในการตกแต่งตัวรถเนี่ยมันมีเยอะมากสำหรับคันนี้อันชอบนะ เพราะว่าตัวขอบกระจกเนี่ยมันจะเป็นโครเมียม และก็ชายด้านล่างก็จะเป็นแบบโครเมียม ฟิล์มเนี่ยมีการติดมาแล้ว แต่ตัวคิ้วกันสาดไม่ได้มีการติดนะครับ อันนี้อันแนะนำอย่างหนึ่งว่าอย่าติดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราติดคิ้วกันสาดปุ๊บ ไอตัวด้านบนเนี่ยมันจะมาบดบังความสวยงาม แต่นี้อันก็พูดในมุมความรู้สึกของตัวเอง แต่ถ้าเกิดอย่างพี่ๆมาซื้อมาจองมาจัดหรือมาเอาคันนี้ ก็ถ้าเกิดอยากติดคิ้วกันสาดก็ติดได้นะครับ ส่วนหลังคงหลังคานี่คือดำเมี่ยมเลย เห็นไหมฮะ สีมันเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตอนเนี้ยนะ มีในส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันมีรอยยุบ มีรอยบุ๋มเนี่ยมันจะเห็นได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้หลังคาเนี่ยคือมันจะ slope มาแบบนี้ มันจะได้ไม่ทำเหมือนพวกทรงแบบ อ่าสี่ดานตัวเล็ก หรือว่าห้าประตู เพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวกห้าประตูมันจะมีรอยโค้งเว้า มีรอยบุ๋มหลับตัวอาไดโลไอนามิกอะไรประมาณนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างบานหน้าเนี่ยประตูเนี่ยมันจะใหญ่นะครับพอเวลาเราเปิดเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะเกือบเก้าสิบอะนะครับ แล้วก็ในสำหรับการขึ้นรถเนี่ยในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันนี้คือมันนั่งสบายอยู่แล้วแต่ลองนั่งให้ดูนะ อันจะปรับในส่วนของตอนหน้าเนี่ย ให้มันพอดีกับสรีระอันก่อน ถ้าเกิดอย่างอันนั่งแบบนี้นะถามว่านั่งสบายไหมอันนั่งได้ แต่ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าหัวเข่าด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีการติดกับตัวคอนโซลหน้านิดนึงอันเลื่อนลงมาหน่อยก็แล้วกันนะครับอันเลื่อนลงมาหน่อยแบบนี้อ่าแบบนี้คืออันโอเคแล้วนะครับและถ้าเกิดอย่างตัวพนักพิงหลังล่ะอันนี้อันโอเคอันนี้อันอัน อันไม่ต้องปรับอ่าประมาณนี้อ่าโอเคอันนี้คือสำหรับท่าทางในการนั่ง Accord ในตำแหน่งตอนหน้าที่สบายที่สุดสำหรับในส่วนของตัวอันเองนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะได้ยึดว่าเฮ้ยอันเนี่ยสูงร้อยแปดสิบพอเวลามันนั่งมันก็ยังนั่งได้สบายอะไรอย่างแบบนี้นะครับตัวนี้คือจะเป็นในตำแหน่งตอนหน้า อันนี้อันปรับไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่อาจจะบอกว่าทำไมตอนหน้าถึงไม่นั่งให้ดูคราวนี้เดี๋ยวจะดูตอนที่สองกันบ้าง นะครับตอนที่สองเนี่ยประตูเนี่ยก็สามารถเปิดได้เกือบเก้าสิบแต่ไม่ถึงตัวเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดเรามองในส่วนของระยะในการขึ้นลงตรงนี้สบายๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองนั่งตอนที่สองให้ดู นี่นะ ถ้าเกิดอย่างตอนที่สองเนี่ยอันปรับตอนหน้าสำหรับคนสูงร้อยแปดสิบแล้วเรียบร้อย พออันขึ้นมานั่งกับตัวเบาะตอนที่สองปุ๊บโอ้โห สบายเลยฮะ มันคือความสบายที่แบบหาจากรถรุ่นอื่นไม่ได้นะ ซึ่งตรงนี้อันเข้าใจว่าถ้าเกิดอย่างในราคาหลักล้านตอนประมาณสักออกใหม่ๆเนี่ยซื้อพวกแบบรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปเลยก็ได้ มันก็สามารถคิดในมุมนั้นได้นะครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
แต่ในเรื่องของตัวความชอบความหรูหราดีไซน์และก็สิ่งอะไรที่มันให้มาแบบนี้มันอาจจะเทียบกันไม่ได้ถ้าเกิดอย่างแบบนี้อันไม่ต้องปรับอะไรแล้ว อันเอนตัวลงมานิดนึง แล้วก็นอนเนี่ยสบายแล้วอันนี้คืออันสบายที่สุดแล้ว ถ้าเกิดพอเวลาเรานั่งไปแล้วต้องการที่จะงีบไปด้วยอันนี้คือท่าทางที่สบายที่สุดแล้ว นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตรงกลาง สำหรับตัวเก๊ะ เก๊ะพักแขนเนี่ยจะมีแอร์มาให้สองช่องนะแบบนี้ นี่นะมันจะมีตัวแอร์มาให้สองช่องแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้ ถ้าเกิดอย่างตรงกลางเนี่ยนะ วัดจากพื้นที่ด้านบนของศีรษะเนี่ยของอันเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งกำปั้นแบบนี้ นะครับแต่ถามว่าศีรษะติดไหมอันนี้คือศีรษะไม่ติดอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ สำหรับ ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีที่พักแขนมาให้ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำสองช่องแบบนี้ ส่วนตัวในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็คือสามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบของที่อยู่ในตำแหน่งห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้เหมือนกัน แต่ต้องดึงจากในสลักตอนท้ายมากที่สุด แล้วก็พวกตัวฟงตัวไฟอะไรแบบนี้ด้านข้างเนี่ยมีมาให้ แล้วก็มือจับในลักษณะแบบนี้ ส่วนตอนหลังเนี่ยไอตัวที่มันเป็นอนาล็อกเนี่ยก็คือจะเป็นม่านบังแดด นี่ เป็นม่านบังแดดอยู่ในฝั่งนี้ ทั้งด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือจะมีมาให้หมด นี่นะฮะ มันจะเป็นตัวที่เป็นอุปกรณ์แบบพื้นฐานอยู่แล้วที่ติดมากับตัวรถพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น Camry Accord หรือว่าอาจจะเป็นตัวเทียน่าอะไรแบบนี้ คือมันจะมีแบบนี้มาให้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นั่งเนี่ย อันนี้น่าจะสบายแบบสบายแบบมากๆเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าอย่างตัวพวกแผงข้างประตูเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้ เนี่ยนะฮะ อันนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นแบบสปริงนะ พอเวลาเราดึงมาเนี่ยมันก็จะมีตัวสลัก เวลาเราดึงเก็บอะไรแบบนี้มันก็จะเก็บของมันแบบนี้เลย นี่นะฮะ สามารถใช้งานได้หมดทุกจุดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านหลังกันบ้าง Accord เนี่ยในเรื่องของตัว ระยะรอบนอกเนี่ยมันจะไม่เหมือน Camry ตรงที่ว่าพวกในระดับของเซ็นเซอร์สำหรับในเกรดแบบนี้คือมันยังไม่มี นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่มันจะมาทดแทนกับตัวเซ็นเซอร์นั่นคือจะเป็นตัวกล้องมองหลังมาให้ ไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็พวกโลโก้อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบ แต่ก็อย่างที่อันนั้นได้มีการเรียนให้ทราบ รถในตัวรุ่นนี้มันจะดูกับตัวรุ่นย่อยสำหรับด้านนอกเนี่ยไม่ได้ ต้องสังเกตแล้วก็พยายามดูว่ามันมีออปชันอะไรที่ใส่มาให้กับตัวรถบ้างนะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดตัวด้านหลังให้ดูนิดนึง มันจะเป็นสลักปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างในกรณีเราสตาร์ทแล้วก็ไม่ได้มีการล็อกรถกดจากตัวตรงนี้ได้เลยนี่นะ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังของเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยในพื้นที่เก็บสัมภาระ มันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะ อันนี้ต้องยอมรับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวพื้นที่เนี่ย เราเอาตรงนี้ออกปุ๊บ มันจะเป็นตัวนี้ นั่นคือล้อแม็ก ล้อแม็กก็คือจะเป็นตัวยางอะไหล่สำรอง ไม่ว่าจะเป็น Camry นะครับ Accord คือจะเป็นตัวแม็กอลลอยแบบนี้มาให้เลย ไม่ใช่เป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา แล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้ก็คืออยู่ครบทั้งหมดนะครับ ส่วนสลักในการดึงเบาะเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ อันนี้คือสลักในการดึงเบาะสำหรับตัวตอนที่สองภายในที่เราได้มีการดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเก็บของได้เยอะไหมมันก็สามารถบรรจุได้หลายลิตร และก็สามารถใส่ได้เยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ หรือว่าถ้าเกิดอย่างเป็นพวกแบบของใช้ของอุปโภคบริโภค เราอาจจะเอามาไว้ในตำแหน่งตอนหลัง แต่พอเวลาเราอยากได้ หรือเราต้องการที่จะหยิบมันมา ก็จากตัวเก๊ะพักแขนตรงกลางที่มันมีรูทะลุมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้ นะครับ รถแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของมันเองอยู่แล้ว บางตัวข้อดีเป็นแบบนี้ บางตัวข้อเสียเป็นแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในการแข่งขันของยานยนต์ในเกรดแบบ class B segment เป็นเรื่องปกตินะครับ คราวนี้พอเวลามันเป็นตัวมือสองปุ๊บเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร หนึ่ง ราคา สอง สภาพ นะครับ แค่นี้เลย สองอย่างแค่นี้เลยนี่คือบริบทที่มันเป็นความเป็นจริงในปัจจุบันตอนนี้ เพราะนั้นเนี่ยได้มีโอกาสคุยลูกค้าเยอะอันเลยได้เข้าใจในบทความแบบนี้อย่างชัดเจนมากกว่าคนอื่นๆแต่ใดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย อันพาเข้ามาดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ นะครับ ส่วนของจุดเด่นๆเลยสำหรับภายในเนี่ยคือมันจะเป็นตัวสี two-tone แล้วก็จะมีการเน้นหรือการตกแต่งด้วยอ่าลายไม้ที่เป็นแบบไม้เงา นะครับ ส่วนในเรื่องตัว Airbag เนี่ยก็คือมีให้ครบหมดทุกจุดนะฮะเก๊ะเก็บของด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวไฟให้ แล้วก็จะเป็นพวกสมุดคู่มือวิธีการใช้งานในตัวรถ แต่ถ้าเกิดจะไปถามหาเกี่ยวตัว book service เนี่ยอันว่าไม่มีหรอกไม่ต้องจำเป็นแล้วแหละนะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะเช็คใน step ตามที่อันได้มีการไล่ดูมารอบคันแบบนี้ หรืออาจจะเป็นกรรมวิธีขั้นตอนสุดท้ายในการตัดสินใจนั่นคือการเอา จี เก้า ตัวนี้ไปทดลอง test drive นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรามาในตำแหน่งของตัวคอนโซลตรงกลางเนี่ย อันนี้มันจะมีจอสองชั้น เห็นไหมฮะ มีจอสองชั้นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือตัวก่อน minor change เนี่ย คือจอจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดตัว change เนี่ยจอมันจะเป็นแบบ touch screen อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีอะไรให้กับเราได้เล่นบ้าง ก็คือจะเป็นพวกแบบเมนูนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวจะลองเล่นจอบนให้ดูก่อนนะ เรา control จากตัวปุ่มพวกนี้ได้หมดเลย เนี่ยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว ซี ดี นะครับอ่ะลองกลับอ่า back ไปอยู่หน้าจอ home ถ้าเกิดเป็นตัวจอ home เนี่ยคือมันจะเป็นตัวจอแบบนี้ ก็จะขึ้นเป็นพวกแบบอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ระยะอะไรอย่างแบบนี้นะลองเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่ง อันนี้คือจะเป็นโฟลเดอร์แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวลองเลื่อน อันนี้ voice นะฮะ ปรับระดับเพิ่มทรงเพิ่มเสียงอะไรพวกนี้ได้ อันนี้ก็คือจะเข้าไปตัวดิสอ่า โอเค อันนี้คือเข้ามาเป็นตัวดิสเปลี่ยนฟังก์ชัน แล้วก็ในเรื่องตัวพวกแบบการตั้งค่าอะไรอย่างแบบนี้ เรามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวลองเข้าตรงตัวโทรศัพท์ดูนะ อ่า โอเค อันนี้คือบลูทงบลูทูธอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมด ส่วนจอเนี้ย จอตัวนี้ก็ touch screen ได้นะ แต่มันจะเป็นจอในลักษณะของจอเล็ก ที่ในกรณีบางทีเราอาจจะแบบ เอ่อ ดูพวกเมนูอะไรที่แบบ อ่า เพิ่มเติมมากกว่าตัวจอบนเนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวภาษาไทยหมดแล้ว คราวนี้เนี่ยระบบปรับอากาศ จะให้มาเป็นแบบออโต้ dual zone เลย เห็นไหมฮะ สามารถที่จะปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้ ถ้าเกิดอันกดตัวนี้ S Y N C เนี่ย ก็คือมันจะทำให้ตัวอุณหภูมิเท่ากัน แต่ถ้าเกิดอันกดเอาไฟออกปุ๊บก็ปรับแยกเหมือนเดิม กดตัวนี้อุณหภูมิเท่ากัน แค่นี้เองนะครับ ด้านใต้ลงมาเนี่ย โอ้โห พวกนี้ก็จะเป็นพวกช่องเก็บของนะฮะ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่กับตัวที่ตบบุหรี่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ เราก็สังเกตกันว่าเฮ้ยอันนี้มันคือช่องอะไรที่เขี่ยบุหรี่ไม่มีช่องอย่างอื่นหรอกเนี่ยนะสำหรับตัวช่องนี้หรือว่าไว้เก็บลงเก็บเหรียญก็ได้สำหรับบางคนที่ไม่ไม่ไม่สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเกียร์เนี่ยเป็นในแนวตั้งหมดเลย ก็คือจะมีเป็นตัวเกียร์ low แล้วก็ได้มาเป็นตัวเกียร์ ดี สาม แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์เดินหน้านะครับ ถ้าเกิดอย่างอันเนี้ยจะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือห้า speed ถ้าเกิดเป็นในระดับแบบ สองจุดศูนย์ นะ ส่วนถ้าเกิดตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนี่นะ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่า เอาใหม่เอาใหม่
A few moments later.
ส่วนถ้าเกิดช่องนี้ก็จะไว้เก็บของจิปาถะทั่วไปนะฮะโทรทรงโทรศัพท์เครื่องลงเครื่องเล็กอะไรพวกนี้ก็วางได้ แต่ถ้าเกิดพวกช่องเชื่อมต่อเนี่ย power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นี่จะอยู่ในสำหรับภายในเก๊ะตรงนี้นะฮะ จะอยู่ในเก๊ะตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพวกช่องอ่าช่องเชื่อมอ่าช่องเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ Engine Start เนี่ยโอ้โหโคตรคลาสสิกเลยนะ แต่ก่อนรถ Engine Start เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบมัลติ ตรงนี้ก็มัลติมีเดียอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือหมด แต่ถ้าเกิดฝั่งขวามือนี่ อันนี้จะเป็นตัว Cruise Control นะครับ ในตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเห็นได้อย่างก็คือ ถ้าเกิดอย่างเราอาจจะลืมอะไรหรือว่าทำอะไรแบบนี้ มันจะขึ้นบอกหมดเลยเนี่ยนะ ประตูปิดมาอ่านเนี่ยลองปิดแบบอ่ะลองปิดแบบเบาๆนะ อ่าเห็นไหม ถ้าเกิดเราปิดประตูไม่สนิทเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนเราบอกแบบนี้ อันนี้ดีนะครับ ถือว่ามันเป็นในส่วนของระบบ safety เราไม่ได้อีกอย่าง ส่วนเบรกมือก็เป็นตัวเบรกมือเท้า แล้วก็พวก Memory Set เบาะอันนี้สามารถปรับได้สองตำแหน่ง ส่วนถ้าเกิดเลขไมล์คันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสิบแปดกิโล นี่นะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ลืมไปอย่างก็คือตัวม่านบังแดด ก็คืออยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ เป็นม่านบังแดดไฟฟ้าเดี๋ยวจะลองกดเปิดให้ดูนะ อันนี้คืออันกดเปิดม่านบังแดดไฟฟ้านะครับ อันกดปิดให้ดูนะ นี่คืออันกดปิดม่านบังแดดไฟฟ้าเดี๋ยวกดเปิดอีกทีหนึ่ง ในกรณีที่เรากดม่านบังแดดไฟฟ้าเปิดไว้เนี่ย แล้วอยู่ๆเราต้องการที่จะถอยหลังเนี่ย ตัวม่านบังแดดมันจะลดลงแบบโดยอัตโนมัติเห็นไหมฮะคราวนี้อันย้อนกลับมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์ พี เหมือนเดิม แต่มันจะไม่ได้มีการขึ้นมาให้นะครับ คือมันจะลง แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันขึ้นมาเหมือนเดิม ต้องกดอีกทีหนึ่ง อ่า มันจะเป็นแบบนี้ก็คือมันจะตัด มัน มันจะเอาลงให้กับเราเลยโดยแบบอัตโนมัติแบบนี้เลย ส่วนถ้าเกิดเบาะคู่หน้าก็จะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ ที่เหลือก็พวกม่านบังแดด อันนี้ก็คือยังไม่มีเป็นตัวไฟออโต้มาให้ เป็นกระจกแต่งหน้าธรรมดานะครับ ส่วนถ้าเกิดกระจกมองหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นตัดแสงออโต้ แต่คือเขาใส่นี่เพิ่มเติมขึ้นมานี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่เพื่ออะไร แต่เอาออกได้นะ แต่ถ้าเกิดของเดิมเนี่ยเราดูอย่างตัวของเดิมเนี่ย อันนี้คือตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวอันใหญ่เนี่ยแบบนี้นะ อันนี้ก็คืออันเอาให้ดูนะ เทียบดูเฉยๆ คราวนี้เนี่ยภายในเนี่ยสำหรับตัว Accord เนี่ย โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรใช้ยาก หรือไม่ได้มีอะไรให้เราเล่นแล้วรู้สึกแบบเข้าใจแบบไม่ได้ เพราะนั้นคือมันเป็นรถแบรนด์หลักที่มันง่าย แล้วก็ราคาในปัจจุบันตอนนี้จับต้องได้ง่ายกว่าเดิมเนี่ยเยอะนะครับ เดี๋ยวอันพาไปส่งกันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาสำหรับตัว จี เก้า คันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ถือว่า Accord จี เก้า ในคลิปที่เรารีวิวไปอยู่ตอนนี้ อันว่ามันน่าจะสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเรื่องรายละเอียดเนี่ย สามารถที่จะทักมาสอบถามพูดคุยกันหลังบ้านได้ หรือไม่งั้นเนี่ย อันขอให้พี่ๆสละเวลามีค่าให้อันมาสักหนึ่งวัน หรือครึ่งวันก็ดี มันจะได้มาดูรถตัวจริง แล้วก็อย่างเป็นอย่างนั้นได้มีการสื่อสาร หรือบอกผ่านไปทางในคลิปวิดีโอแบบนี้หรือไม่นะครับคราวนี้ราคากันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยอันขายนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อย่าเพิ่งบอกว่าราคาสูง อย่าเพิ่งบอกว่าราคาแพง ทำไมถึงขายในราคานี้รู้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น Accord นี่คือในปัจจัยแรก สอง นั่นคือรถมันสวยมากนะครับ โครงสร้างบอดี้ตัวถังทุกอย่างคือเดิมทั้งหมด แต่ถ้าเกิดยังเราคิดในมุมหนึ่ง Accord ตัวนี้อันก็ต้องบอกพี่ๆเน้นย้ำเลย มันอาจจะไม่ได้เป็น จี เก้า ตัวแรกที่ถูกที่สุด หรือเป็น จี เก้า ตัวแรกที่แพงที่สุด แต่ว่า จี เก้า ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยดีที่สุดเนี่ยนะ น่าจะอยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นี่อีกหนึ่งคัน กับไมล์ไม่เกิน สองแสน กิโลนะครับ ผ่อน หก ปีเนี่ยหรือว่า เจ็ดสิบสอง งวดอยู่เดือนละประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท ตรงนี้ดอกเบี้ยยังไม่ได้คิด เพราะว่าต้องมาเช็คเครดิตของแต่ละคนกันอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าเกิดออกรถในเดือนนี้ อันมีโปรโมชั่นให้ หนึ่ง ฟรีประกันภัย สอง ส่งฟรีทั่วประเทศ สาม ขับฟรี สี่สิบห้า วัน สี่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้อีก หนึ่ง ปี สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ จี เก้า ตัวนี้ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ ติดต่อมาตอนนี้ได้เลยทันทีเหมือนกัน และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไฟเนี่ยนี่ก็คือน่าจะเป็นตัวจุดเด่นเลยเป็น แอล อี ดี หมด ถ้าเกิดเป็นตัว สิบเจ็ด สิบแปด ล้อแม็กจะเป็นตัวลายใหม่แบบนี้ จะมีการใส่เป็นตัว Honda Lane Watch มาให้ โอ้โห ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ feeling good มาก เปิดปิดได้ อันนี้ก็จะมีตัวช่องวางแก้วน้ำมาให้ สองช่อง ยางอะไหล่สำรอง เป็นตัวล้อแม็กมาให้ แล้วก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้